อย่างล่าสุด ยุบพรรค โอ้ท่านนักวิชาการบอกการยุบพรรคนี่มันไม่ควรเกิดขึ้นมันรุนแรง มันจะทำให้พรรคสถาบันพรรคการเมืองอ่อนแอ จริงเหรอ ยุบ3 วันตั้งพรรค แต่ไม่ใช่ตั้งพรรคใหม่ คุณไปสวมรอยส่งคนไปฝัง อยู่ในพรรคเก่า ไอ้นี่เหรอคือวิธีการดำเนินการทางพรรคการเมืองโดยสุจริตและชอบธรรม จริงเหรอ ใช่ไหม ผมถามแค่นี้ ท่านคิดดู ไอ้การที่เราเห็นถึงขนาดนี้คุณยังบอกคุณใสซื่อบริสุทธิ์คุณจะทำพรรคการเมืองแบบคนรุ่นใหม่ โอ้ยคนรุ่นเก่าบ้านใหญ่บ้านโน้นอันนี้ แย่ ผมจะต้องทำอย่างนี้ไอ้ที่คุณทำเนี่ยใช่ป่ะ พูดอย่างสุภาพนะเขาเรียกว่ายุทธวิธี พูดอย่างหยาบก็คือเล่ห์กลอุบาย เขายังมีปัญหาอยู่พรรคคุณยังไม่ได้จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อเขาเลยไม่ออกไอ้คุณไปรับเงินเนี่ย คุณออกในนามพรรคประชาชนซึ่งคุณยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยโดยถูกต้อง ทำได้ปะ เนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่ เขาบอกอ้าวผมใช้บัญชีเดิมเขากำลังตรวจสอบบัญชีเดิมของพรรคขีดกาขาวจริงหรือเปล่าหรือคุณกำลังเปิดบัญชีใหม่ จริงๆต้องขอบคุณพวกผมนะ ไอ้การยุบพรรคเขาเห็นไหมครับเขาได้เงินตั้งกี่ล้านอ่ะภายใน2 วันอ่ะ ถ้าไม่ยุบเนี่ยเขาร้องไห้ฟรีเลยวันนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะเงินไม่มีนะ ต้องขอบคุณพวกผมนะทำให้เขามีเงินเข้ามาตั้ง20-30 ล้าน นะใช่ไหม สมาชิกเก่า กำลังเข้าไปจดทะเบียนเขาเป็นลูกสมาชิก ตามไปด้วยเห็นไหม ก็ไม่เห็นมันเดือดร้อนตรงไหนตรงนี้ พรรคที่จดทะเบียนอยู่ในตอนนี้ในทะเบียนพรรคการเมืองของกกตเนี่ย มีมากกว่านี้นะครับ ที่มีทั้งที่มีสสและไม่มีสสแต่กำลังดำเนินกิจการอยู่ รอขายหัว อย่าใช้คำนี้เลยมันไม่สุภาพ พร้อมจะร่วมอุดมการณ์เดียวกับเขาเมื่อเขาต้องการเอาของเราไปทำ จากหัวหน้าพรรคยินดี คุณมาเป็นแล้วคุณเอาไป ทำได้ แต่ทำไปแล้วเนี่ยเห็นกันอยู่ ไม่มีอะไร ใช่ไหมบริสุทธิ์โปร่งใสเป็นธรรม ใช่ปะ ผมมาผ่านหลักสูตรของคณะกรรมการเลือกตั้งมาแล้ว หลักสูตรพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งหลักสูตร ทำให้ผมรู้อะไรเยอะผมเข้าไปเรียนกับพวกพรรคการเมืองเยอะ มันก็เลยมีพรรคพวกเป็นนักการเมืองเยอะแยะ ฟังเรื่องนั้นฟังเรื่องนี้เรื่องจริงบ้างเท็จบ้าง แต่มันก็ได้ความรู้ ทำให้ผมเอามาปรับใช้ในการทำงานได้บางอย่าง แล้วบางอย่างผมสงสัยผมไปโทรถามไอ้นี่มันเป็นไปได้ไหมบอกโอ้ยเขาทำกันมาตั้งนานแล้ว เห็นไหมผมก็เลยอ๋อ มันไม่ปรากฏเรื่องก็ไม่เป็นเรื่องถ้ามันปรากฏก็เป็นเรื่องพอเป็นเรื่องก็โวยวายก็แค่นั้นแหละนะครับ คือทุกวันนี้มันก็แล้วแต่มุมมอง คนเชียร์ก็เชียร์สุดใจขาดดิ้นไม่ฟังคนอื่นนะ ฟังสั้นๆพอแล้วรู้ว่าไม่ควรยุบ แต่ยุบเพราะอะไรไม่รู้ไม่สนใจ ยุบปั๊บ เอาไปเปิดพรรคใหม่ได้เอ้า ไม่ข้องใจเขาเหรอเมื่อวานร้องไห้อยู่โอ้ยพรรคเราจะไปแล้วอย่างโน้นอย่างนี้ โอ้โห2 วันรู้เรื่อง จากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยักไหลถ้าไปต่อเงินไม่20 ล้าน แล้วเขาจะบางคนบอกดีที่สุด ยุบศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทุกอย่างก็ไม่มีปัญหา ถูกต้องครับเพราะไม่มีคนตีความ นะผมนี่บอกว่าแล้วแต่จะเอาไงก็ได้เพราะผมอีก2 ปี ผมก็ไปแล้วเหมือนกันจะครบ7 ปีแล้ว นะครับผมไม่ติดใจอะไรเพราะอย่างที่ตะกี้นี้บอก ไอ้ใครมาบอกให้ผมทำกันแล้วเพื่ออะไรผมเพื่อดีกว่า ผมสุดหมดแล้ว มันมาถึงตรงนี้มันสุดแล้ว